ณดินแดนที่แสนสงบสุขแห่งหนึ่ง ยังมีเหล่า monster ที่อาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แต่อยู่ดีๆก็ มีเจ้าปีศาจสีแดงโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ มันมาแล้ว มันมาแล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง Escape Doodland สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่อง น้องทองทีวี <laughs> มาแล้วครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Escape Doodland กัน เป็นเกมแนวแบบวิ่งหนีเจ้าสัตว์ประหลาดนะ ไปไปเล่นกันเลยดีกว่านะจ๊ะ อ่าเราจะเห็นนะครับว่าด่านนี่มีหลายด่านกันเลยนะ <laughs> แต่เราจะเล่นด่านแรกกันละกันนะ ไป มี hardcore กับ hard ไม่มี medium easy หรอกครับ hard ก็ได้ไป เอาไว้เอาไว้เอาไว้ กด spacebar เพื่อกระโดดอ่ะ มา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  อ่ะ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 กดสองรอบอ่ะอันนี้รู้อยู่แล้วนะว่าเรากระโดดสอง step สอง step กดค้างเพื่อปีนนะครับอ่ะสบายมากฮับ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 ฮึบฮึบเฮ้ยฮึบฮึบเฮ้ย เก็บไม้ขีดไฟ you can also เก็บไฟเพื่อใช้พลังอะไรสักอย่างได้นะครับ กด D เพื่อ flash dash flash dash flash dash ไป dash กันสักหน่อยฮ่า พี่อะคุกกี้รันเก่าเว้ยโถเอา กด E เพื่อ stun ศัตรูนะครับ โอเค ปาด ตดใส่กันสักหน่อย อืมเอ้ได้ไฟมาเพิ่มแล้ว กด W เพื่อ fast jump โอเค ได้มา W กันเลยอืม ถั่ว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  เอ่อถั่วไปทำอะไรวะเนี่ย ชิว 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 เออ แต่เดี๋ยวก่อน ขอ ขออนุญาตไปปรับปุ่มแป๊บหนึ่งนะครับ ปรับปุ่มในการควบคุมในการเล่นนะ ขอให้มันเข้ามือก่อนนะ โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนปรับเสร็จเลยแล้วกัน มา ไปปรับปุ่มมาเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อย มาโชว์ฝีมือกันสักหน่อยนะ ว่าคนที่ฝีมือไม่ธรรมดาน่ะจะเป็นยังไง อืม ชิล ชิล ขำๆนะเอา เฮ้ยเฮ้ยคนเรามันติดขัดกันได้ คนเราก็ติดขัดกันได้เป็นเรื่องธรรมดานะ เออ ไปไปไปนี่เสียดายเอาถั่วไม่ได้เว้ย เฮ้ยเฮ้ยอืมอืมชิบหายแล้วเฮ้ยอืมนี่บอกนะฝีมือพี่นะไม่ธรรมดา อืมนี่ step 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 พลังกายนะอืม อ่าอันนี้จุด save นะครับ เด็กน้อยเป็นจุด save ใช่ไหมล่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออ ไปไปถั่ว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 ไอ้ติดไอ้ติดได้ยังไงอืมถั่ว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 ได้ถั่วแล้วจ้า เหมือนถั่วจะเป็นเงินนะครับ เอาไปซื้อข้าวของได้นะ อัพพลังอืมไปปีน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 ฮึบฮึบเอาเมฆเมฆปีนได้มาผมหลอกตาเฮ้ยเสียดาย ถั่วมันเอาไม่ได้แล้วเว้ยเฮ้ย นี่ถ้าเราได้ถั่วเยอะคือเราเก่งนะครับอันนี้ง่ายๆเลยถ้าถั่วเยอะเท่ากับเก่งนะเพราะฉะนั้นเราเก่งอยู่แล้วเราต้องได้ถั่วเยอะๆนะอืม อืมอืมอืมเออ ไม่เป็นไรนะครับเรามีสามชีวิตเออ เรายังไม่แพ้ง่ายๆหรอกนะ มา ขออนุญาตเปิดโหมดเอาจริง สติ สัมปชัญญะ สติ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีอีกชีวิตหนึ่งนะ มันจะยากอะไรแค่กด spacebar เนี่ย เกมเกมมันเล่นใหม่ได้เสมอ มันเล่นใหม่ได้นะไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาจริงสักหน่อยนะครับเมื่อกี้นั้นผมก็แค่ออมมือนะ เหมือนจะชนฉันเลย เมื่อกี้นั้นผมแค่ออมมือนะเดี๋ยวคนดูจะเข้าใจผิดคิดว่าผมกระจอกขึ้นมานะผมไม่กระจอกนะจริงๆอืมอืมดูดูดูผมเล่นนี่ดูดูดูนี่ดูเออดูดู step ดู step เออ อย่าลืมว่าเรากดกระโดดสองรอบได้ไม่งั้นได้ถั่วไปแล้วนะครับเมื่อกี้ เออเออนี้นี้เข้มคมเข้ม step ไหนก็เจอได้หมดเจอได้หมดนะอ่ะอ่ะชิชิบหายแล้วอ้าย เออ เออ เออไม่มีอะไรไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรยาก เออนี่นี่ได้ถั่วแล้วโว้ย เออไม่ขีดนะครับไม่ขีดถ้าเราได้ไม่ขีดคือเราจะสามารถพุ่งพรมชงตดกระจายได้นะครับเพราะนั้นเก็บเอาไว้เยอะๆอืมเอ้ยโคตรเสียดายเลยจะไปใช้ติดเฮ้ยเราคิดว่าข้างล่างมันจะตกนี่หว่าลืม จุด save จุด save จุด save เจอจุด save แล้วโว้ยโว้ยตามมาดีเอาดีตามมาได้ตามมาได้ก็ตามมาเลยนะอืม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  มาอีกรอบหนึ่ง สติ สัมปชัญญะ มาแล้วนะครับ เออนี่นี่ก็ต้องขอโทษสำหรับคนดูนะครับที่ดูแล้วตกใจว่าทำไมเออเล่นได้เก่งขนาดนี้นะครับอาจจะหัวใจวายกันได้นะแต่แต่ก็ต้องเข้าใจนะครับว่า <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นว่าฝีมือผมน่ะไม่ธรรมดานะครับเมื่อกี้นั้นมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะลืมๆมันไปอืม เออชิวเออแถวนี้แถวนี้เล่นง่ายแถวนี้เล่นง่ายไป อ่าเข้าสู่ธรรมชาติละโว้ยเอ้ยอืมเออเออ ธรรมดาที่ไหนอะธรรมดาที่ไหนดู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  step ดู step นี่นี่เอาเอาสักหน่อยนะเอาสักหน่อยอาจารย์เออ เออก็ก็ฝีมือนี่คือฝีมือที่แท้จริงนะครับอืมไอ้ที่เล่นแรกๆก็แค่ออมมือเฉยๆนะเออขอให้ทุกคนเข้าใจกันด้วย ขอสามดาวเม็ดเน้นๆหน่อยนะครับ นิดเดียวนิดเดียวแค่นิดเดียวเลยนิดเดียวนิดเดียวอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับเสียดาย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 จริงๆมาเดี๋ยวขอไปเล่นด่านสองกันต่อเลยนะครับไป ไปเล่นกันในโหมด hard กันเลยอะเล่นโหมด hard กันเลยนะ <laughs> ถึงจะมีให้เล่นอยู่โหมดเดียวนะ <laughs> เออไปไปไปหลุมนะครับเอออันนี้มีหลุมนะแค่หลบหลุมไม่น่าใช่เรื่องยากเท่าไหร่นะครับไป ฮึบอืม เอ่อถ้าเกมนี้ถ้าตั้งสติเล่นดีๆมันก็ไม่มีอะไรยากนะครับถ้าพูดกันตรงๆนะ <laughs> เออเออเอออืมเอาเอาเราชนนกได้นะครับตอนแรกก็หวั่นเกรงอยู่กลัวมันจะ <coughs> ตรงนั้นมีหลุมตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> อ่ะสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็นะครับ Escape Doodland ผมจะเขียนชื่อเกมเอาไว้ตรงชื่อคลิปนะครับ <laughs> เกมนี้ไม่แพงนะครับ สิบยี่สิบ บาท <laughs> ผมซื้อใน Steam นะ เป็นเกมคอมพิวเตอร์เออ ไม่รู้ว่าที่อื่นมีให้เล่นหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ไป อืมก็อย่างที่ว่านะครับ ถ้าเกมนี้ตั้งสติเล่นดีๆ แล้วก็มันก็ไม่มีอะไรยากนะครับนะเห็นไหมฮะทำไปได้ไงวะนะ มันไม่มีอะไรยากจริงๆครับ ถ้าเรามีสติในการเล่นนะ คือถ้าถ้าจะเอาให้ดีที่สุดเลย คือต้องร้องเพลงไปด้วยเลย ร้องเพลงแล้วก็เล่นไปด้วยน่าจะเป็นสิ่งที่แจ่มเลยนะ แบบลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็นอ่ะตอนจังหวะนี้คุณก็ร้องตามผมไปด้วยนะครับอ่ะเรานำพาอากาศ อันบางเบา ไปไกลแล้ว <laughs> อ่ะเห็นไหม พอเราร้องเพลงเล่นทุกอย่างก็จะง่ายนะครับอ่ะเห็นไหมเห็นไหมเชลเชลพอมีสติอะไรมันก็ง่าย มันก็มันก็ง่ายอืม อืม เห็นไหมพอเรามีสติเราก็ไม่ไม่อะไรมากนะครับเรารู้ไงมีตั้งสามชีวิตเออตายรอบเดียวจะเป็นอะไรไปเนาะ ไปครับไป ชิลชิลรบชิลได้ถั่วด้วยเห็นไหมไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดา เรียกว่าฝีมืออยู่ในระดับพระกาฬเลยนะเออนี่ถ้าเราตดใส่เขาเขาจะ stun นะครับอืมอันนี้ผมลืมใช้ในด่านที่แล้วนะ ไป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 เอ้ยอืม ชนนิดหน่อยชนนิดหน่อยไม่เป็นไรชนนิดหน่อยชนนิดหน่อยชนนิดหน่อยเออสวัสดีครับจุด save ถึงจุด save แล้วเราก็สบายใจ เออ ทัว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 เออขอแค่มี เฮ้ย มาใหม่มาใหม่มาใหม่เอาบน เออปล่อยปล่อยยาวปล่อยยาวได้ถั่วอ่าได้ถั่วคู่ครับได้ถั่วคู่เออโดดหลบแบบเชลๆนะ จังหวะนี้เราก็ต้องมองให้ดีนะครับว่าโอกาสข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะเพื่อคำนวณถึงผลที่จะเกิดขึ้นตามนะอย่างตอนนี้นะข้างหน้าก็มีการยกหินขึ้นทำให้เราคิดว่าข้างหน้าอาจจะมีผลกับดักอะไรที่เกิดขึ้นแต่ถ้ามันไม่มีก็แปลว่า <laughs> ผ่านแล้วจ้าดา ไม่เห็นยากเลยนะครับเกมนี้น่ะ คือตอนแรกผมก็คิดว่าเกมนี้ผมต้องใช้สมองเยอะกว่านี้ซะอีกนะ แต่จริงๆก็เมื่อกี้ใช้ไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็หลับตาเล่นด้วยนะอันนี้ผมพูดตรงๆจากใจเลยนะ ถ้าคุณไม่เชื่อก็ใช่คุณคิดถูกแล้วนะ <laughs> ด่านสามด่านสี่เอาไว้เล่นกัน part หน้านะครับถ้ามีขอดูกันก่อนว่าคนดูชอบกันหรือเปล่านะครับ ถ้าคลิปนี้ถึงยี่สิบห้าไลค์แล้วกันยี่สิบห้าไลค์สามสิบไลค์เอาเท่าไหร่ดี สามสิบไลค์แล้วกันถ้าคลิปนี้ถึงสักสามสิบไลค์ผมจะมาเล่นเกมนี้ต่อนะครับแต่ถ้ายังไม่ถึงผมก็อาจจะแอบไปนั่งเล่นนะครับเพราะรู้สึกเริ่มถูกใจกับเกมนี้ละ โอ้โหเอาถั่วไปซื้อ ซื้อตัวใหม่ได้ด้วยเว้ย เออเว้ยน่าสนใจนะ เออเว้ยเออตัวนี้เท่นะ อืมโอกาสน่าน่าจะซื้อมาแรงมาเล่นกันนะ เออเอาไว้ part หน้าแล้วกันเนาะ ถ้าไม่มีก็นั่นแหละเดี๋ยวผมไปแอบนั่งเล่นคนเดียวก่อน <laughs> เออและอาจจะมีแบบตัดเป็นช็อตสั้นๆสั้นๆมาลงนะครับแค่นี้แหละนะ bye bye วันหน้าหวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่นะครับ ไม่ได้สิไม่มีนะครับไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ วันหน้า หวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่